นี่ละจิตเมื่อ กิเลสความมืดบอดมันปิดไปหมดเนี่ยนรกมีมากี่กับกี่การมันไม่ยอมมันไม่ยอมรับว่ามี ทั้งๆที่พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์มาตรัสรู้ธรรม ในแดนโลกธาตุนี้มีมากขนาดไหน ประกาศธรรมเป็นเสียงเดียวกัน ว่าบาปมีบุญมีนรกมีสวรรค์มี พรหมโลกมีนิพพานมี แต่กิเลสมันปิดไปหมดให้ปฏิเสธว่าสิ่งเหล่านี้ไม่มีลบล้างไปหมดนั้น <coughs> ทีนี้เวลามันเปิดขึ้นมาแล้วทีนี้จะไปสงสัยที่ไหน ก็สิ่งเหล่านี้มีมากี่กับกี่กันแล้วเป็นแต่เพียงว่าเราตาบอดไม่เห็นเท่านั้น จึงต้องตกนรกหมกไหม้ซะมากต่อมากทีเดียว เพราะทำตามกิเลสที่มันปิดบังเอาไว้ว่านรกไม่มีบาปไม่มีบุญไม่มีสิ่งที่มีคืออะไร คือความทะเยอทะยานอยาก ความโลภก็โลภไม่มีเมืองพอโลภได้เท่าไหร่ไม่พอไม่พอเหมือนไฟได้เชื้อ ใส่เชื้อเข้าไปเท่าไหร่ไฟยิ่งแสดงเปลวนี่หามาให้มันเท่าไหร่ มันก็ไม่พอกับความอยากความอยากสุดท้ายก็ตายทิ้งเปล่าๆไม่มีอะไรติดเนื้อติดตัวเลย นี่คือความมี ความมีคือความอยากที่กิเลสฉุดลากไป ความโลภความโกรธราคะตัณหา อยากตลอดเวลาหิวโหยตลอดเวลา ด้วยกามกิเลส ฉุดลากจิตใจของสัตว์ให้ดีดให้ดิ้นให้ไม่รู้จักเป็นจักตายไม่รู้จักหิริโอตตัปปะ ความสะดุ้งกลัวต่อบาปละอายที่ลับที่แจ้งไม่มีมีแต่ความอยากกัน <coughs> นี่สิ่งที่มีมันก็มีแต่เรื่องของกิเลสฉุดลากไป เรื่องนรกสวรรค์บุญบาปอะไร กิเลสไม่ให้มี มันบอกว่าไม่มีทั้งๆสิ่งเหล่านั้นมีอยู่โดยสมบูรณ์ กิเลสมันปัดไว้หมดปิดไว้หมดไม่มี <coughs> ที่นี่ได้เปิดโล่งขึ้นแล้วในหัวใจ โอ้กิเลสหลอกลวงสัตว์โลกกิเลสหลอกลวงสัตว์ทั้งหลายนี่หลอกลวงอย่างนี้เองนั่น นี่ละทำให้เกิดความสงสาร กลัวพี่น้องชาวพุทธทั้งหลายจะหลงกลอุบายของกิเลสที่มันหลอกลวงในแง่ต่างๆเช่นว่าบาปไม่มี นี่กิเลสหลอกลวงแล้วไม่ให้กลัวบาป บุญไม่มีกิเลสหลอกลวงแล้วไม่ให้ทำบุญ นรกไม่มีกิเลสหลอกลวงแล้วไม่กลัวนรกเพราะนรกไม่มีให้สร้างแต่แต่ความชั่วช้าลามก สุดท้ายก็ตกไหลลงไปสู่นรกหาประมาณไม่ได้ วันหนึ่งคืนหนึ่งสัตว์ลงนรกนี่ไม่ทราบว่าเท่าไหร่เรียกว่านับไม่ได้เลย มันไม่ได้ลงนรกตั้งแต่สัตว์มนุษย์เรานะสัตว์ประเภทต่างๆ ที่เป็นไปตามบุญตามกรรมที่ตนสร้างไว้นั้น ใสลงไปนรกด้วยกันหมดไม่มีเพศมีวัยไม่มีสัตว์นั้นกำเนิดนี้ที่จะไม่ไม่ตกนรกเพราะมีบาปมีกรรมเหมือนกันตกได้ด้วยกันมนุษย์ก็ตกได้สัตว์ก็ตกได้ สัตว์ประเภทต่างๆเทวบุตรเทวดาหลุดลงมาจากแดนสวรรค์แล้วยังลงนรกได้เวลามาทำความชั่วตกนรกได้ด้วยกัน แต่กิเลสมันปิดว่านรกไม่มีมีทั้งทั้งที่สัตว์ทั้งหลายตกอยู่ต่อหน้าต่อตาไหลลงไปนรกไม่มีอะไรมากยิ่งกว่าสัตว์ที่ไหลลงไปสู่นรก นี่เป็นหลักความจริงขอให้พี่น้องทั้งหลายจงขยาดครั่นครามจงกลัว ธรรมของพระเจ้าเป็นของจริงไม่เคยหลอกลวงโลก แต่กิเลสมันลบล้างมันหลอกลวงโลกว่าสิ่งที่กล่าวเหล่านี้ไม่มี ทั้งๆที่พระเจ้าทรงรู้ทรงเห็นมาเปิดทางให้สัตว์ทั้งหลายรู้ทั้งบุญทั้งบาปแต่กิเลสมันไม่ยอมรับ ความจริงแต่ความจอมปลอมเป็นเรื่องของกิเลสฉุดลากสัตว์หลอกสัตว์ทั้งหลายไป ตลอดเวลานี่แหละ ที่ทำให้วิตกวิจารมากที่สุด เมื่อถึงขั้น พอแล้วความอัศจรรย์เต็มหัวใจมองดูโลกสว่างกระจายแจ้งไปหมดไม่มีอะไรปิดบังลี้ลับ ตั้งแต่นรกอเวจีพรหมโลกนิพพานเปรตผี อสุรกายประเภทต่างๆเต็มโลกเต็มสารนี้กระจ่างแจ้งไปหมดแล้วจะปฏิเสธตรงไหนว่าไม่มี นรกไม่มีได้ยังไงมันเห็นอยู่นี่ สวรรค์ไม่มีได้ยังไงเช่นเราสวรรค์กี่ชั้นกี่ชั้นพระเจ้าประกาศไว้ตามหลักความจริง กิเลสมันปิดว่าไม่มีก็มันเห็นอยู่นี่ไม่มีได้ยังไงนั่น ทุกสิ่งทุกอย่างเพราะว่านิพพานก็ครองไว้แล้วประจักษ์หัวใจเวลานี้ ได้นิพพานทั้งเป็นประจักษ์ใจอยู่แล้วจะปฏิเสธนิพพานว่าไม่มีได้ยังไงก็ของจริงอยู่กับหัวใจเราแล้ว นี่แหละเป็นอย่างนี้แหละธรรมของพระพุทธเจ้าท่านสอนโลก ท่านสอนไม่ได้หลอกลวงโลกนะ ให้พากันระมัดระวังให้มากเวลานี้เราเป็นชาวพุทธขอให้เชื่อพระพุทธเจ้า อย่าเชื่อตามกิเลสตัณหามันจะฉุดลากเราไปลงนรกจมลงในนรก ติดลงนรกนั้นกี่กับกี่กันฟื้นขึ้นไม่ได้นะ เพราะเชื่อความอยากความทะเยอทะยานเชื่อกลมายาของกิเลสว่าบาปไม่มีบุญไม่มี นรกไม่มีสวรรค์ไม่มีมันไม่อยากสร้างสิ่งที่เป็นความดี แต่สิ่งที่มีคือความอยากความทะเยอทะยาน นี่แหละสัตว์ทั้งหลายหลงกลมันอันนี้ จึงรีบมาประกาศให้พี่น้องทั้งหลายทราบ เราประกาศด้วยความอาถรรพ์ชาญชัย เราไม่สะทกสะท้านกับสิ่งเหล่านี้เลยเพราะประจักษ์อยู่ในหัวใจเต็มสัดเต็มส่วนแล้ว ใครจะลบล้างที่ไหนก็สร้าง บาปสร้างกรรมสร้างนรกเขาไม่ตัวเองต่างหากนะ ให้สะสะเชื่อพระพุทธเจ้าถ้าอยากหลุดพ้นจากแหล่งแห่งการทุกข์ไม่มีประมาณนี้ให้พากันเชื่อพระพุทธเจ้า แล้วตะเกียกตะกายนะการสร้างคุณงามความดีกิเลสจะกีดขวางไม่ให้สร้างนะให้ฝ่าฝืนมันให้ได้นะ ถ้าสร้างบาปนั้นกิเลสยิ่งใสเข้าไปเลยอยากสร้างตลอดเวลา นี่ให้ระวังอันนี้นะกิเลสกับธรรมเป็นข้าศึกกันมานานเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นจึงต้องมีธรรมเป็นเครื่องต้านทาน ถ้าไม่มีธรรมเครื่องต้านทานแล้วสัตว์โลกนี้ไม่มีความหมาย จมไปด้วยกันตลอดเวลา แต่นี่ยังมีความหมายเพราะธรรมฉุดลากอยู่เสมอ ดังเวลานี้พระพุทธเจ้าของเรามาตรัสรู้แล้วประกาศธรรมสอนไว้ ห้าพัน ปี นี่เราอยู่ในท่ามกลางแห่งศาสนา สองพันห้าร้อย กว่าปียัง ไม่สายเกินไปพอเหมาะพอดีให้รีบเร่งให้ตื่นเนื้อตื่นตัวเสียตั้งแต่บัดนี้ นรกสดสดร้อนร้อนนะ ไม่มีว่าพระพุทธเจ้านิพพานแล้วเท่านั้นตอนนี้นรกเสื่อมสูญอันตรธานไปแล้วเพราะหมดกาลหมดสมัยนี่คือกิเลสหลอกคนนะความชั่วทำได้สดสดร้อนทำไมความผิดที่เกิดจากความชั่วจะเป็นไฟนรกสดสดร้อนไม่ได้เนี่ยมันเผาเราตรงนี้นะ เออมันไม่มีที่ลับที่แจ้งไม่มีกาลสถานที่เวลาเวลา เรื่องความชั่วทำเมื่อไรเป็นความชั่วเมื่อนั้นเป็น ฟืนเป็นไฟเผาไหม้ตนได้ทุกเวลาเวลาให้พากันระมัดระวังมากนะพี่น้องทั้งหลาย นี่หลวงตาก็แก่แล้วเทศธรรมะได้เปิดเผยพี่น้องทั้งหลายฟังมาโดยลำดับลำดา จึงได้กล้าพูดว่า หากว่าได้นำเป็นผู้นำของพี่น้องทั้งหลาย เพื่อการช่วยชาติอยู่เป็นลำดับลำดาอย่างนี้ การแนะนำสั่งสอน ประชาชนทั้งหลายด้วยความห่วงใยนั้น จะหนักไปทุกทีทุกทีเปิดเผยออกทุกทีทุกทีตามหลักความจริงที่ฝังอยู่ภายในใจ ที่รู้ประจักษ์อยู่ภายในใจนี้ให้พี่น้องทั้งหลายได้รู้เนื้อรู้ตัวขึ้นไปทุกที ธรรมะที่จะเบาลงนั้นไม่น่าจะเบา เพราะเรื่องโลกเรื่องความ เดือดร้อนเรื่องบาปเรื่องกรรม ที่สัตว์ทั้งหลายสร้างไว้นี้ยิ่งหนาแน่นขึ้นทุกวันทุกวันธรรมะเครื่องต่อต้าน จะอ่อนข้อลงไม่ได้จึงต้องเปิดออกมาเรื่อยๆนี่ชีวิตหลวงตาก็ได้ แปดสิบห้าปีกับห้าเดือนหกเดือนนี่แล้ว คิดดูผลประโยชน์ที่จะให้ได้จากพี่น้องทั้งหลายก็น้อยลงทุกทีทุกที จึงรีบเปิดเผยธรรมโดยลำดับตามหลักความจริงที่มีที่เป็นเช่นบาปบุญนรกสวรรค์เปิดเผยเต็มที่วันนี้ยิ่งเปิดเผยเต็มที่เพื่อให้พี่น้องทั้งหลายฟังด้วยความเป็นกันเอง เป็นความจริงอย่างนั้นอย่าได้สงสัย เราไม่ได้มาโกหกใครนะ ธรรมพระพุทธเจ้าไม่ใช่ธรรมโกหกเราปฏิบัติอย่างนั้นรู้อย่างนั้นเห็นอย่างนั้น นำมาสอนพี่น้องทั้งหลายด้วยความสัตย์ความจริงประจักษ์ในหัวใจไม่สงสัย จึงขอให้พี่น้องทั้งหลายฟังด้วยความถึงใจทุกคน ให้ฝ่าฝืนความชั่วนะมันเอาจริงๆนะความชั่วไม่มีจืดจางนะ มันไม่ได้อ่อนแต้มนะกิเลส ความอยากความทะเยอทะยานเหล่านี้ไม่ได้อ่อนแต้มนะต้องทำระงับดับมันไว้มันถึงจะพออยู่ได้เป็นไปได้นะถ้าไม่มีธรรมเป็นเครื่องวัดเครื่องตวงเครื่อง แก้ไขดัดแปลงต้านทานกันไว้แล้วกิเลสจะลากคนลงในนั้นไปนรกสดร้อนทั้งทั้งที่ว่ากิเลสบอกว่านรกไม่มีนั่นแหละผู้ตกนรกคือเรา กิเลสมันไม่ได้ตกนะ <coughs> มันหลอกเฉยๆผู้ที่จะตกนรกคือเรานรกสดร้อนร้อนตลอดมานะ มีมากี่กับกี่กันตั้งแต่พระพุทธเจ้าองค์ในยังไม่ตรัสรู้ตรัสรู้แล้วก็มาเห็นสิ่งที่มีอยู่ดั้งเดิมนี่แหละแล้วเราจะลบล้างไปไหน เมื่อพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ลบล้างบาปบุญนรกสวรรค์ไม่ได้แล้วใครจะมีความสามารถไปลบล้างสิ่งเหล่านี้ได้อย่าให้กิเลสโกหกไปจนลืมเนื้อลืมตัวนะจะจมไปนะ <coughs> วันนี้ได้เปิดธรรมให้พี่น้องทั้งหลายทราบอย่างเต็มหัวใจเลย ได้รู้ได้เห็นมาอย่างไรได้เปิดนี่หายสงสัยจนกระทั่งอัศจรรย์ตัวเอง <coughs> ที่ธรรมะนี้ได้เปิดขึ้นขนาดแรกจ้าไปหมดเลย อ๋ออย่างนี้เหรอมาขึ้นอุทานในใจนะพระพุทธเจ้ารู้ตรัสรู้ธรรมตรัสรู้อย่างนี้เหรอสิ่งเหล่านี้ที่ที่กล่าวนี้พระพุทธเจ้าว่าว่ามีเป็นเป็นอย่างนี้เหรออย่างนี้เหรอหาที่ตรงไหนที่คัดค้านพระพุทธเจ้าไม่มียอมรับกราบไหว้อย่างราบเลย นั่นแหละครองธรรมประเภทนั้นมา เป็นเวลาสี่สิบเก้าปีนี่แล้ว <coughs> ไม่เคยบอกหรือว่าเรารู้เราเห็นเราเป็นการทำประโยชน์ให้โลกนี้เราไม่มีอะไรติดเนื้อติดตัวเพราะอำนาจแห่งความเมตตาต่อโลกนั่นเอง สงเคราะห์โลกสงสารตั้งแต่เริ่มสร้างวัดป่าบ้านตาดมาเป็นเวลาสี่สิบสามปีนี่แล้ว สมบัติเงินทองเข้าของจตุปัจจัยเททานมีมากมากน้อยไม่เคยเก็บ <coughs> ให้ด้วยความเมตตาล้วนๆล้วนๆอำนาจแห่งความเมตตานี้ไม่อะไรเก็บติดค้างวัดได้เลยแหละ จะกวาดออกหมดกวาดออกหมดมันเป็นค่าศึกสำหรับความตนี ความตนีนี้มีเท่าไหร่มันกอบโกยมันก้อนเข้ามาก้อนเข้ามาได้เท่าไหร่ไม่พอไม่พอนี่คือความตนีอันเป็นกษัตริย์ของกิเลส แต่เมตตาธรรมนี่เป็นแก่นธรรมแท้เป็นการชะล้างกันมีเท่าไหร่กวาดออกหมดช่วยคนทุกข์คนจนเหมือนกับเรา เกลี่ยภูเขาทั้งลูกลงสู่ที่ลุ่มที่ดอนให้มันราบเสมอกัน นี่ก็เหมือนกัน ด้วยอำนาจของกิเลส ด้วยอำนาจของเมตตาธรรมนี้มีเท่าไหร่ออกหมดออกหมด เพราะฉะนั้นวัดป่าบ้านตาดจึงไม่มีอะไรติดเนื้อติดตัวมาตั้งแต่วันเริ่มสร้างวัดเพราะอำนาจแห่งความเมตตาของเรามีเต็มหัวใจ ที่มีต่อโลกจึงได้เสียสละเรื่อยมาเริ่มตั้งแต่สงเคราะห์คนทุกข์คนจนประเภทไหนๆเราไม่เลือกนะอืมควรจะให้ประเภทไหนให้ทั้งนั้น อืม ติดหนี้ติดสินถูกเขาขับไล่ออกจากบ้านจากเรือนเราไปไต่ไปถอนมาให้ไถ่ถอนมาให้ไถ่ถอนมาให้มีเรื่องสงเคราะห์คนทุกข์คนจน กี่ประเภทเราเต็มตามกำลังความสามารถของเรา เป็นกี่ล้านก็ตาม เมื่อควรที่จะช่วยได้แค่ไหนเอาทุ่มลงเลยทุ่มลงเลยดังนั้นก็สร้าง สถานสงเคราะห์ที่ราชการต่างๆที่เห็น เป็นความจำเป็นที่จะช่วยเหลือกันก็ช่วยโดยลำดับมาแล้วสร้างโรงร่ำโรงเรียน จนกระทั่งก้าวเข้าสู่โรงพยาบาล เวลานี้โรงพยาบาลรวมทั้งประเทศลาวประเทศไทยแล้วก็จะร้อยกว่าโรงเป็นเงินกี่ร้อยกี่พันล้านพี่น้องทั้งหลายพิจารณา ตั้งแต่วันมีเงินมาเข้าวัดป่าบ้านตาดแล้ว กวาดออกไปเพื่อประชาชนตั้งแต่บัดนั้นจนกระทั่งบัดนี้ไม่มีอะไรเหลือติดตัวเรื่อยมาและจะไม่มีอะไรเหลือติดตัวหลวงตาบัวตลอดวันตายเพราะอำนาจแห่งความสงสารนี้มีเหลือล้นพ้นประมาณครอบโลกธาตุ เราทำทุกสิ่งทุกอย่างเราทำด้วยอำนาจแห่งความเมตตาล้วนๆเช่นอย่างเราช่วยชาติเวลานี้ เราก็ช่วยมาโดยลำดับลำดาแล้วที่สงเคราะห์เหล่านี้ก็คือช่วยชาติ แต่เวลานี้ชาติ ก็กระเทือนกันทั่วประเทศ ดังที่รู้ๆเห็นแล้วต้องหัน หน้าเข้ามา เพื่อการช่วยชาติ แล้วเสาะแสวงหาผู้นำ ผู้นำประเภทใดสถานที่ใดหน่วยใด ที่จะสามารถนำชาติบ้านเมืองเป็นผู้นำของชาติบ้านเมืองไปด้วยความปลอดภัยได้หาที่ไหนมันก็ไม่เจอ หาที่ไหนมันก็ไม่เจอ หาโดยอรรถโดยธรรมด้วยความพินิจพิจารณาหาช่องไหนที่จะปลอดภัยนะหาช่องไหนก็ไม่เจอ สุดท้ายก็วกเข้ามาหาตัวเองนี่แหละเรื่องเป็น ที่จะมาเป็นผู้นำของพี่น้องทั้งหลาย เมื่อวกเข้ามาหาตัวเองแล้วเป็นที่แน่ใจ เรื่องความสุจริตยุติธรรมนี้ความเมตตาครอบไปหมดแล้ว ไม่มีช่องใดที่จะรั่วไหลแตกตื่นไปได้เลย ถึงจะช่องแคบก็ตาม แต่ปลอดภัยด้วยกันทั้งนั้นใครให้ทานมาบาทหนึ่งสองบาท กี่หมื่นกี่แสนกี่ล้านล้านจะไหลเข้าสู่ความปลอดภัยคือคลังหลวงของเรา ทั้งหมด เมื่อหาไม่ได้แล้วเราจึงมาประกาศตนเป็นผู้นำของพี่น้องทั้งหลาย แล้วการที่จะประกาศตนเป็นผู้นำของพี่น้องทั้งหลายนั้นก็ต้อง ได้เอาฉากหลังเข้ามา ปูมหลังของตัวเองเข้ามาให้พี่น้องทั้งทั้งหลายทราบว่า ผู้นำของพี่น้องทั้งหลายนั้นเป็นพระประเภทใด เป็นพระตาสีตาสาเอาหัวชนฝาออกมาช่วยพี่น้องทั้งหลายหรือเป็นพระที่มีเหตุมีผลกลไกอะไรบ้าง พอจะเป็นที่เชื่อถือของพี่น้องทั้งหลายได้ประการใดบ้าง จึงได้ประกาศภูมิหลังของตนเองดังที่ประกาศนี้เพิ่งประกาศมาปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นี้ ในเวลาที่เป็นผู้นำพี่น้องทั้งหลายนี่จนกระทั่งบัดนี้ประกาศภูมิหลังดังที่กล่าวมานี่แหละตั้งแต่เริ่มปฏิบัติตนเองมาจนกระทั่งได้รู้แจ้งแทงทะลุเต็มหัวใจไม่มีสงสัยแล้วโลกนี้เราปล่อยหมดแล้ว ไม่มีสิ่งใดจะมาติดใจของเราแม้ไม่จริงไม่สายปล่อยวางหมดโดยประการทั้งปวง ครองแต่บรมสุขวิมุตติหลุดพ้นไม่มี <coughs> ทุกข์ตัวใดแม้ไม่ติดไม่สายเข้ามาแทรกในหัวใจให้เกิดความสงสัยว่า ก็ทุกข์อันนี้เกิดมาจากกิเลสตัวใดที่มาผิดกองทุกข์ขึ้นมาเผาหัวใจเราเวลานี้ไม่ปรากฏเลย ตั้งแต่ วันที่สิบห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อย สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสามมา จนกระทั่งบัดนี้ไม่ปรากฏกิเลสตัวใดแฝงเข้ามาให้เห็นเลยมีแต่บรมสุขและความสว่างจ้าประจักษ์ใจโดยไม่ต้องคาดอดีตอนาคต เป็นธรรมจักรคือความพออยู่ตรงนั้นตลอดเวลา <coughs> นี่ และก็ได้ประกาศให้พี่น้องทั้งหลายทราบด้วยความเปิดเผยใครจะว่าอวดดิบอวดดีโอ้อวด เชื่อถือไม่เชื่อถืออะไรก็เป็นเรื่องของสัตว์โลกกิเลสมันต้องต่อสู้ธรรมลบล้างธรรมเสมอต้านทานธรรมเสมอแต่ธรรมนี่เป็นของจริง ออกมาได้เช่นเราไปหา สมบัติเงินทอง เราได้มาห้าบาทเป็นสมบัติเป็นธนบัตรจริงล้วนๆห้าบาทสิบบาทเราสามารถที่จะพูดว่าได้ห้าบาทสิบบาทได้อย่างเต็มปากของเรา ส่วนของปลอมนั้นมันจะมีหมื่นมีแสนมีล้านมันเป็นของปลอมทั้งหมดไม่มีคุณค่าราคา กิเลสมันเป็นตัวปลอมหลอกโลกของสารมานาน <coughs> ทีนี้เราได้ทำของจริงขึ้นมาเต็มหัวใจแล้วแล้วเราจะฟาดปากกิเลสว่างั้นเลยนะพูดอย่างอาถรรพ์ด้วยกิเลสตัวไหนไม่เชื่อธรรมเอาเอื้อมปากมาฟาดปากทันทีเลยธรรมเราเป็นของจริง มีห้าบาทเราเป็นของจริงห้าบาทมีสิบบาทเรามีของจริงเต็มหัวใจเรา <coughs> สิบบาทของเต็มมีธรรมเต็มหัวใจเรา เหลือล้นพ้นออกมาจนถึงขั้นเมืองพอเราประกาศความพอแห่งธรรมทั้งหลายซึ่งเป็นของจริงนี้ให้โลกทั้งหลายซึ่งเป็นชาวพุทธผู้ต้องการของจริงให้ฟังอยู่แล้วจะไม่มีใครรับฟังได้หรือถ้าเมื่อไม่มีใครรับฟังได้แล้วก็แสดงว่าศาสนานี้หมดแล้ว ไม่มีใครยอมรับความจริงที่ประกาศออกมาด้วยความจริงนี้ มีแต่รับความจำปลอมกันเสียทั้งหมดแล้วให้เห็นในคราวนี้ นี่แหละเหตุผลกลไก <coughs> ที่ได้มาเปิดธรรมทั้งหลายนี้ให้พี่น้องทั้งหลายได้ทราบเพราะความเมตตานั่นเองเราไม่ได้มีด้วยความโอ้อวด เราทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความเมตตาล้วน